สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง DIVE เป็นหนังปี 2014 สู่ค่ายผู้ผลิตหนังสั้นสุดหลอน Short of the Week กับเรื่องราวของชายหัวเม่ง ที่ค้นพบว่าเงาในกระจกมีท่าทางแปลกๆ ขยับเขยื้อนราวกับไม่ใช่ภาพสะท้อนของตัวเอง มิหนำซ้ำอีกด้านหนึ่งของกระจก คือก้นบึ้งทะเลสาบกว้างใหญ่ ที่สามารถดำลงไปสำรวจได้ เขาจึงพยายามสุดความสามารถ เพื่อจับต้นชนปลายให้ได้ว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังประสบ มีสาเหตุมาจากอะไรกันแน่ เปิดเรื่องมาที่จอร์จห้อยโตงเตงอยู่ในบ่วงเชือก พยายามจบชีวิตตัวเองแต่ไม่สำเร็จ เพราะขณะลมหายใจรวยริน ร่างก็ร่วงกระแทกพื้น เนื่องจากโคมไฟรับน้ำหนักไม่ไหว ดูเหมือนนรกยังไม่ต้องการตัวเขา จอร์จสูดอากาศเฮือกใหญ่เข้าสู่ปอด รับออกซิเจนเข้ามาหล่อเลี้ยงร่างกายอีกครั้ง เพิ่งรู้สึกได้ว่าความตายน่ากลัวมากแค่ไหน ก็ในวินาทีที่ตัวเอง ดิ้นทุรนทุรายไม่ต่างอะไรกับปลาดุกถูกสากกระเบือทุบหัว เมื่อเอาบ่วงนรกออกจากลำคอ ถึงเวลาแล้วที่จอร์จต้องหันหน้าทบทวนกับตัวเองในกระจก ว่าอะไรที่ทำให้ชีวิตของเขา มีจุดหมายปลายทางคือความตาย ดูเหมือนว่าจอร์จยังคงสับสนและให้คำตอบตัวเองไม่ได้ เขาล้างหน้าล้างตากลั้วปาก หวังให้ตาสว่าง เพื่อไตร่ตรองเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่หลังจากเช็ดหน้าและชำเลืองมองกระจก เขาก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติ แทนที่จะเห็นใบหน้าของเขา กลับเห็นด้านหลังศีรษะสะท้อนอยู่ในกระจกแทน ทีแรกคิดว่าตาฝาด อาจเป็นผลพวงจากสมองขาดออกซิเจน แต่เมื่อเดินเข้าไปตรวจดู จอร์จก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือความจริง แต่เขาอยากให้เป็นเรื่องโกหกมากกว่า คงไม่มีใครหัวเราะได้หรอกกับการที่ปฏิกิริยาเงาของตัวเอง ตอบสนองด้วยการหันหลังให้ มันทำให้จอร์จหงุดหงิดใจเป็นอย่างมาก จึงเริ่มภารกิจเรียกร้องความสนใจให้เงา หันหน้ากลับมาหาเขา แม้ว่าจะลองมองผ่านกระจกอีกบาน มันก็ไม่ต่างจากเดิม จอร์จสบถด่า fuck you เต็มหน้ากระจก ทำลายมันด้วยการเอาแก้วเขวี้ยงจนแตก ความโชคร้ายคือมันกระเด็นกลับมาโดนหน้าตัวเอง ส่งผลให้เขาเซถลาลงในอ่าง แล้วร้องโอดครวญอยู่ในนั้น เพียงครู่เดียวจอร์จก็แข็งใจลุกขึ้นมาตรวจสอบบานกระจกที่ถูกทำลาย ความแปลกประหลาดคืออีกด้านหนึ่ง เหมือนกับของเหลวที่เปรียบเสมือนผิวน้ำ เมื่อทนความสงสัยไม่ได้ เลยลองมุดดู ปรากฏว่ามันคือก้นบึ้งของมหาสมุทรอันกว้างใหญ่เต็มไปด้วยความมืดมิดไร้ขอบเขตจอร์จเขวี้ยงทิ้งด้วยความฉงนลองส่องกระจกอีกครั้งหวังให้เงากลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่มันไม่มีภาพสะท้อนกลับมาเลยเงาของเขาหายสาบสูญไปแล้วนี่มันไม่ตลกเลยสักนิดจอร์จรู้ดีว่าเขาควรทำอะไรต่อไปการออกตามล่าเงาตัวเองจึงได้เริ่มต้นขึ้นก็เลยเอาของแข็งทำเป็นสมอถ่วงน้ำเพื่อใช้เป็น guideline เพิ่มความปลอดภัยจอร์จไม่รู้ว่าก้นบึ้งลึกมากแค่ไหนแต่ถ้าเขาไม่พาเงาตัวเองกลับมาให้ได้มันต้องกลายเป็นปัญหาใหญ่แน่ๆหลังรวบรวมความกล้าได้สำเร็จก็ทิ้งตัวลงไปสำรวจในน้ำทันทีไม่มีอะไรชัดเจนไปกว่าความมืดเขางมอยู่ในนั้นจนท้ายที่สุดก็รู้ว่าตัวเองหลงทางอยู่ในวังวนของก้นบึ้งที่ไร้จุดหมายขณะความตายเฉียดเข้าใกล้เขาอีกครั้งแสงสว่างพลันปรากฏขึ้นพร้อมกับอีกหนึ่งชีวิตที่เขาทุ่มเทแรงใจค้นหาก่อนช่วยเหลือขึ้นมาได้ทันเวลาในขณะเชือกที่รั้งไว้หลุดพอดีจอร์จกระเสือกกระสนลากเงาของตัวเองขึ้นมาเรียกคืนชีพจรปากก็เอาแต่บ่นพึมพำว่าแกจะตายไม่ได้เพราะแกคือส่วนหนึ่งของฉันชั่วอึดใจน้ำในปอดก็สำลักออกมาเงาจอร์จรอดพ้นความตายแบบฉิวเฉียดแต่แทนที่จะขอบคุณกลับทำร้ายชายตรงหน้าอย่างเคียดแค้นกอดรัดฟัดเหวี่ยงราวกับจะฆ่าให้ตายกันไปข้างจนจอร์จอดคิดในใจไม่ได้ว่าทำไมเงาของตัวเองถึงทำกับเขาแบบนี้อย่างไรก็ตามเมื่อทั้งคู่ต่อสู้จนหมดแรงลูกบ้าก็หายไปจนหมดเหลือแต่ความเหนื่อยหอบที่จอร์จไม่ได้รับคำตอบว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นจากนั้นเงาของจอร์จก็หยิบเบียร์ขึ้นมาเปิดกินโดยแบ่งอีกหนึ่งกระป๋องให้จอร์จอีกคนพวกเขานั่งดื่มโดยไม่พูดอะไรสักคำราวกับว่าคำตอบเชื่อมโยงอยู่ในใจของทั้งคู่โดยที่ไม่จำเป็นต้องปริปากพูดก็รู้ว่าคิดอะไรอยู่บ้างก็แง่แหละพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันนี่นาเวลาช่วยให้จอร์จทั้งสองคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาเจาะลึกคำถามภายในใจเกี่ยวกับความขัดแย้งและความเศร้าโศกจอร์จสูญเสียทุกสิ่งอย่างแม้กระทั่งความสามารถในการจบชีวิตแต่สิ่งที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือเขาสูญเสียความเป็นตัวเองทุกสิ่งอย่างเริ่มที่จะหลุดลอยไปแม้กระทั่งหมุดหมายของชีวิตเงาของจอร์จยื่นคำตอบผ่านลูกบิดประตูคล้ายกับว่ามันคือกุญแจที่จะพาไปเผชิญหน้ากับความเป็นจริงท้ายที่สุดเงาของจอร์จเป็นเพียงจิตใต้สำนึกของตัวจอร์จเองหลังจากที่เขาต่อสู้เพื่อค้นหาและช่วยเหลือตัวเองด้วยการเผชิญหน้ากับความกลัวภายในก้นบึ้งของจิตใจหรือเลือกที่จะยอมแพ้อย่างสิ้นเชิงและหลงทางต่อไป ซึ่งทางเดินที่จอร์จเลือกคือการยอมรับความเป็นจริง กับการสูญเสียแมรี่ ผู้เป็นที่รักอย่างไม่มีวันหวนคืนทำความเข้าใจว่าเธอได้ตายจากเขาไปนานแล้ว และคนตายจะทิ้งความทรงจำดีๆให้ผู้ที่ยังมีชีวิตมีหมุดหมายที่จะเดินหน้าต่อ ความโศกเศร้าเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ใช้บรรเทาจิตใจแก่ผู้ที่ยังอาวรณ์ฉะนั้นก้นบึ้งของท้องมหาสมุทรที่ดำมืด จึงเปรียบเสมือนวังวนของความสับสนและการผูกมัดจอร์จหลงทางอยู่ในนั้น จนเกือบจะสูญเสียทุกสิ่ง แต่ท้ายที่สุดก็ยังเลือกที่จะเคารพตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง สติสัมปชัญญะกลับคืนมาพร้อมกับเงาของจอร์จที่เลือนหายทำให้เขารู้แล้วว่าต่อให้เสียใจมากแค่ไหน คนตายก็ไม่มีวันฟื้นคืน สิ่งที่ทำได้คือใช้ชีวิตที่หลงเหลือนับจากนี้ เพื่อตัวเองและคนที่เขารักอย่างสุดความสามารถ แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการสปอยหนังเรื่อง DIVE หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าหากไม่ได้เตรียมใจรับมือกับการสูญเสีย ก็อาจส่งผลร้ายแก่ผู้ที่ปล่อยวางไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งแรกที่ควรตระหนักให้ขึ้นใจเลยก็คือ เราทุกคนต่างเวียนว่ายตายเกิดเป็นสังสารวัฏหากไม่เกิดอุบัติเหตุ หรือป่วยเป็นโรคร้ายตายไปเสียก่อน อายุเฉลี่ยคนไทย ในส่วนของผู้ชายจะอยู่ที่ 73 ปี ส่วนของผู้หญิงจะอยู่ที่ 77 ปี ซึ่งนับว่าเป็นระยะเวลาที่นานพอ ให้เราใช้ชีวิตกับครอบครัวและคนรักอย่างคุ้มค่า และเมื่อวันจากลาเดินทางมาถึง เราจะเข้าใจแล้วรู้สึกยอมรับกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เพราะความตายคือการหลุดพ้นทางโลก ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไป แน่นอนว่ามันทำใจลำบาก ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย สิ่งสุดท้ายที่เรามักทำเพื่อให้คนรักอยู่กับเรานานๆนั่นก็คือการยื้อขอให้หมอช่วยต่อเวลาชีวิตให้กับคนที่เรารัก แม้จะรู้ดีว่าที่สุดแล้ว ยังไงคนคนนั้นก็ต้องออกเดินทางจากเราไปไกลแสนไกล ซึ่งบางครั้งการยื้อไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสม เพราะผู้ป่วยที่เข้าสู่ช่วงเวลาที่เรียกว่าวาระสุดท้ายของชีวิต จะมีกระบวนการทางร่างกายที่เปลี่ยนไปตามธรรมชาติ เพื่อลดทอนความเจ็บปวด ฉะนั้นการพยายามรักษาในขณะที่ร่างกายไม่ต้องการ จึงคล้ายกับเป็นการยัดเยียดความเจ็บปวดให้ผู้ป่วยโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นพออายุไขใกล้หมดทำไมหมอถึงต้องบอกให้ญาติผู้ป่วยเข้าไปดูใจคนไข้เพราะในชั่วโมงสุดท้ายของชีวิตถือเป็นช่วงสำคัญที่สุดสำหรับการได้พบหน้ากัน และปล่อยให้กระบวนการตายเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่รั้ง ไม่ยืดเวลาโดยไร้ประโยชน์ การตายที่สงบก็จะเกิดขึ้นจริงกับทุกคนครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับชีวิตของจอร์จนั่นแหละครับ กับการเลือกจมปลักอยู่กับอดีตเสียใจได้ถือเป็นเรื่องปกติ เพราะมนุษย์ต่างก็มีหัวใจ มีความรู้สึก ไม่งั้นจะมีน้ำตาไว้ทำไม แต่ก็ควรเสียใจแต่พอดี อย่าให้ถึงขนาดเอาความโศกเศร้า มาทำร้ายชีวิตของเราด้วยการฆ่าตัวตาย เพราะนอกจากจะเป็นการดูแคลนตัวเองแล้ว ยังทำให้ผู้ที่ล่วงลับดูไร้ค่าตามไปด้วย ควรเลือกทำอะไรที่มีคุณค่ามากกว่า นั่นก็คือการใช้ชีวิตที่เหลือ ในส่วนของคนที่เรารักและคนที่รักเราอีกมากมายครับ DIVE กำกับและเขียนบทโดยแมทธิว เจ ซาเวีย สู่ค่ายผู้ผลิตหนังสั้นสุดหลอน Short of the Week นี่คือหนังสั้นอีกเรื่องที่บอกเล่าถึงความน่ากลัวของการสูญเสียคนรัก ที่หากทำใจยอมรับหรือปล่อยวางไม่ได้ ก็จะส่งผลร้ายแก่ตัวเราเอง ท้ายที่สุดคลิปสปอยเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้รับอรรถรสของหนังแบบผิวเผิน สามารถรับชมความรู้สึกของตัวละคร และความหลอนของบรรยากาศกับหนังต้นฉบับได้ทางช่อง YouTube Short of the Week หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญ ก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใคร ติดตามอัปเดตข่าวสาร และพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนัง และแฟนเพจ Teddy TV